สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่ เข้ามาติดตาม และรับชมช่องของวสันต์เกษตรวันหยุดนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะผมสิพาไปเบิง ผักหวานป่าที่ผมปลูกไว้อายุ7เดือนครับก็คือปลูกไว้อยู่ที่ขอบสระนะครับเนี่ยเป็นขอบสระที่ถมใหม่ เบิ่งหลุมแรกกันเลยนะครับนี่ก็คือผักหวานป่าอายุ7เดือน เบิ่งสภาพแล้วต้นเนี่ยงามอยู่ครับเนี่ยมีแตกเป็นยอดไม้ขึ้นมาเนี่ยต้นข้างในคือกันนะครับก็ถือว่างามนะต้นเนี่ยถือว่างามอยู่ ก็ดูดีอยู่ครับ พี่เลี้ยงนะครับก็สิเป็นแคแล้วก็ ชะอมเนาะชะอมจะปลูก ในถุงเดียวกันกับผักหวานป่าเลย นะครับชะอม ต้นนี้บ่ใหญ่ครับแต่ก็ยังบ่ตายหรอกต้นนี้ยังบ่ใหญ่เลย นี่ก็เป็นชะอม นี่ครับ นี่ก็ อันอยู่นี่เหลือรอด2นะครับ2ต้นนะครับส่วนมากผมสิปลูกประมาณ3เมล็ดนะก็คือ3ต้นอันนี้เหลือ2นะครับ เหลือ2ต้นปลูกกับ2 3 4เมล็ดนะครับแต่ละหลุมเนาะ เบิ่งอีก สำหรับต้นนี้ ก็สภาพก็โอเคอยู่ครับเนี่ยก็แตกนะเขาก็แตกยอดไม้อยู่เนี่ยมีการเจริญเติบโตอยู่ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เหลือรอดอยู่1 2นะครับ3ต้น เขากำลังแตกยอดเลยครับเนี่ย ผักหวานป่าปลูกด้วยเมล็ดอายุ7เดือนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งพุ่นต่อนะครับ มื้อนี้ช่วงเช้าอากาศ เย็นสบายเนาะครับลมแรงอยู่มื้อนี้ก็เลย นะครับ นี่ก็กำลังตัดอ้อยครับ อันนี้ก็จ้างเพิ่นนะครับจ้างก็คือขายทั้งสวนนี่แหละนะครับ นี่ก็เป็นอีกหลุมหลุมนี้เหลือรอดนะครับหลุมนี้เหลือรอดอยู่3ต้นนะครับ1 2อยู่ข้างในอีกนะครับ ฝั่งนี้ไม้พี่เลี้ยงค่อนข้าง บ่ดีนะครับพอดีทำให้ผักหวานป่าใบเหลือง นี่ต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีอยู่นะครับนี่ ก็กำลังแตกยอดใหม่ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลให้น้ำเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนแดดแห้งแดดจัด พี่เชียดผักหวานป่าเขานี่ใบเหลืองนะครับ เนี่ย อันนี้ก็รอดอยู่เนี่ยเหลือ2ต้นอยู่นี่นี่ครับ2-3ต้นเนี่ย1 2 3 3ต้นอันนี้ ก็ดีครับดูดีอยู่ เจริญเติบโตได้ดีมีหนอนพร้อมโอ้ยนี่ หนอนปล่อยครับผมยังปล่อยมันไป นี่ก็สิเป็นเงาะครับเงาะอายุ7เดือน ที่ปลูกไว้ ต้นนี้ก็สภาพบ่ดีครับแต่ก็ยังรอดอยู่ พี่เลี้ยงตรงนี้พี่เลี้ยงบ่ค่อยดีครับมันบ่ต้นแค่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ครับเนี่ยแต่มันก็ต้นน้อยนะเนี่ยยังเหลืออยู่ ยังไม่ตาย ต้นนี้ก็ แตก กำลังแตกยอดครับเนี่ยกำลังแตกยอดใหม่นี่อันนี้ก็เหลืออยู่1 2 3เหลือ3ต้นคือกัน เบิ่งอีกต้น โอ้ ต้นนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตได้ดีครับนะแตกยอด อยู่นี่เหลืออยู่ต้นเหลือ2ต้นนะ1 2ต้นนะครับ นะครับมาเบิ่งอยู่นี่บ้างเนี่ย นี่ก็เหลืออยู่3ต้นนะครับก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าใบก็ยังเขียวอยู่ยังสภาพยังโอเคอยู่นะครับสแลนอาจสิ นะครับปลวกเจาะไม้นะทำให้สแลนล่มนะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดใหม่อยู่ นี่ก็เหลืออีก2 1 2ต้นนะครับเนี่ยกำลังแตกยอดก็มีเนี่ย ยอดใหม่เนี่ยครับใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็เหลืออยู่3ต้นครับอันนี้ก็งามอยู่เนี่ย นี่ก็สภาพโอเคนะครับ3ต้นเหมือนกัน แตกยอดไม้อยู่นะครับ นี่ก็ยังเหลือนะครับยังรอดอยู่นี่ ต้นนี้คือกันก็ยังโอเคอยู่นะครับ อยู่นี่สิมีพี่เลี้ยง นะครับ2ต้นก็คือเป็นต้นชะอม ว่าแม่นเป็นต้นสะเดาแล้วก็ต้นยางนานะครับเนี่ยพี่เลี้ยง แต่สะเดาก็คือปัญหานานี่เขาสิพัดใบเนาะเขาสิออกยอด มันก็เลยทำให้โฮมเมาหน่อยนะครับสู่ยางนาบ่ได้เบิ่งยางนา อย่างนาน้ำโฮมครับผมนะครับผมกับพา ท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งผักหวานป่านะครับส่ำนี้ก่อนนะครับแดดร้อนเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม และ รับชมสวัสดีครับผม